ครบสามเดือนแล้วนะคะสำหรับการหายตัวไปของคุณบิลลี่พอละจีรักจงเจริญหัวหน้ากลุ่มกะเหรี่ยงที่อุทยานแห่งชาติแก่งแก่งกระจานค่ะทางครอบครัวก็ยื่นศาลนะคะเพื่อให้ไต่สวนในคดีนี้วันนี้ปรากฏว่าศาลจังหวัดเพชรบุรีมีคำสั่งออกมาไม่ไต่สวนอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะคะเพราะเห็นว่าไม่มีมูลความผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ ภรรยาและทีมทนายความของบิลลี่ไปฟังการพิจารณาคดีนัดสุดท้ายที่ศาลจะตัดสินว่าคดีนี้ใครเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปการพิจารณาของศาลระบุว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอว่านายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปถึงแม้อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้พบกับนายบิลลี่ขณะถูกควบคุมตัว
ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นหาว่า บิลลี่ ไป ไปอยู่ที่ไหนอย่างไร ให้ให้สืบหาให้ค้นให้ถึงที่สุดอะค่ะ
นายชัยวัฒน์ระบุว่าผลการพิพากษาถือว่าได้รับความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่และจะนำเอกสารทั้งหมดขอความเป็นธรรมต่อผู้บังคับบัญชา บิลลี่เป็นนักต่อสู้สิทธิมนุษยชนในพื้นที่ทำกินของชาวกะเหรี่ยงบ้านโปร่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนปีนี้นะคะมีพยานเห็นว่าบิลลี่ถูกนำตัวให้ไปพบกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในเวลานั้นจนถึงวันนี้จนถึงวันนี้บิลลี่หายตัวไปครบสามเดือนและยังไม่มีความคืบหน้าการสอบสวนและติดตามการหายตัวไปขณะที่นายชัยวัฒน์ถูกชาวบ้านกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยยื่นฟ้องต่อศาลปกครองในคดีรื้อถอนบ้านเรือนและเผาทำลายบ้านเรือนของชาวกะเหรี่ยงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และยังเป็นผู้ที่พบกับนายพอลจีหรือบิลลี่นักสิทธิมนุษยชนชาวกะเหรี่ยงก่อนที่จะหายตัวไปค่ะ